สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99 ถือฤกษ์ดีบวงสรวงเรียบร้อยและพร้อมเดินหน้าถ่ายทำเต็มที่สำหรับภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่ดีเนอะนำทีมโดยผู้กำกับอินดี้ตลอดกาลตั๊กอรุณศักดิ์และสิทธิรุตเสถียรจารุพงษาผู้อำนวยการสร้างและประจักษ์ชัยไหทองคำ co-producer รับประกันภาพยนตร์เรื่องนี้มีแต่มุกฮาแถมให้สาระคิดบวกไปในตัว นำทีมนักแสดงโดยแม่ปองหรือสมปองนครไทยสงฆ์ขึ้นแท่นพระเอกภาพยนตร์ครั้งแรก พร้อมด้วยอู๊ดเป็นต่อบอลเชิญยิ้ม ชูศรีเชิญยิ้ม นุ้ยเชิญยิ้ม เหลือเฟือมกจก เอมมี่แม็กซิม การวิภาการ ชนินทร์จิตปรีดา การทัศนะ นวลละออง มนชยาเชเคอร์ สายเชียร์แสงวิโรจน์ อาชีเสียงหล่อ พร้อมด้วยมิสแกรนด์เลย ชนาการนาโสม มิสแกรนด์บึงกาฬสุมินตาชุดชนบท มิสแกรนด์สกลนครอรุณลักษณ์โมทนีชัยโชค ตุ๊กอัญชลีพุทธวงศ์และนักแสดงอีกมากมาย ซึ่งมีการถ่ายทำกันที่พิพิธภัณฑ์ หมู่บ้านมีชีวิตที่จังหวัดบึงกาฬ
หนังเรื่องนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลวง
หลวงพ่อดีเนาะ
พ่อดีเนาะนะฮะที่อุดรนะวัดมัชฌิมาวาสอันนี้เป็น
อุดร ชื่อเต็มว่าอะไรครับ
พระเทพวิสุทธาจารย์อุทานธรรมวาที
ครับ
คือท่านจะเป็นคนที่พูดคำว่าดีเนาะดีเนาะตลอดเวลา
ครับ
นะฮะคือมองโลกในแง่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่บ้านเมืองเราเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากทำหนังที่ทำให้คนคิดบวกมีกำลังใจในการที่จะ
คิดบวก เป็นกำลังใจ
อยู่ต่อสู้ชีวิตในสถานการณ์แบบนี้
ครับ
นะฮะนี่คือที่มาของมันอันที่สองก็คือเกิดจากการที่วันหนึ่งผมปั่นจักรยานจากกรุงเทพไปแม่สายนะฮะ700 กิโลแล้วก็ได้ใส่บาตรตอนเช้าก็เลยคิดว่าเอ๊ะนึกถึงหลวงพ่อดีเนาะก็เลยเริ่มเขียนบทไปเพราะนั้นเป็นหนังเรื่องแรกที่ปั่นจักรยานเขียนบทนะ8 วันจบเลยครับบทเรื่องนี้ ดีมากเลย แล้วเราก็เจอกันมา
คุณชายครับคุณชายครับเชิญ
จริงๆผมก็เจอกับพี่ตั๊กมาประมาณสักร่วมประมาณ4 ปีนะครับ ตั้งแต่ มีโอกาสทำงานร่วมกันมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ถูกโกงเงินไปเท่าไหร่ครับ
ซึ่งพอตอนหลังมาเนี่ยผมก็
โอ้นิ่งเลยนิ่ง
ด้วยตัวบริษัทผมเองนะผมชื่อบริษัท Go Social นะครับซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย
โอ้
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม sport entertainment นะครับซึ่งตอบสนองในเรื่องของกีฬาแล้วก็บันเทิงนะครับ
ว้าว ชมกีฬาชม
พอมาถึงในช่วงของสถานการณ์ปีนี้นะครับ เราก็เลยได้ พ
ฟุตบอลั
ฒนาแพลตฟอร์มไปค่อนข้างจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ
มวย
ซึ่งโดยเฉพาะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ตั๊กแล้วก็ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วแล้วก็มาถึงปีนี้นะครับ
เราพร้อมแล้ว
ก็ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับ แล้วก็คิดว่าเราจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ ในเรื่องของOne Cut Monk นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นที่น่าสนใจมากครับ
ตอนแรกก็150นาทีครับเป็นสถิติโลกเพราะว่าอันดับ1ประเทศอิหร่านเนี่ย140นาทีตอนแรกพี่เขาจะเอาอันดับ1ไทยอันดับ9เอเชียอันดับ25ของโลกผมเลยบอกอุ้ยใครจะจำ อันดับ1ของโลกไปเลยเพราะเราจะเอา150นาทีแต่นี้ได้ยินว่าแบตเนี่ยแล้วก็การ์ดเนี่ยมันได้180นาทีก็ไหนๆก็ไหนๆ where where is where นะครับ 180 นาทีไปเลยปรบมือ
ครับตรงนี้แหละครับผม
ขอค่าตัวขึ้นให้คนละแสนได้ไหมครับผม
ครับ ตรงนี้แหละครับผมมองถึงความเรื่องท้าทายนะครับ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายกับมืออาชีพอย่าง พี่ตั๊กนะครับ ผมมองว่ามันเป็นงานที่ท้าทายมาก ฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในinvestment ที่ชอบลงทุนนะครับ อะไรที่มันท้าทายนะครับ โดยเฉพาะหนังเรื่องนี้นะครับ มันไม่ได้จบแค่เป็นแค่หนังนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นหนังเรื่องแรกของประเทศไทยที่จะนำเข้าสู่เรื่องของบล็อกเชน
ตลาดโลก
เรื่องของตลาดต่างประเทศทั่วโลกนะครับ เข้าไปผ่านเรื่องของบล็อกเชน NFT ที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ท้าทายที่สุด แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับผม เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ที่เราต้องมาเป็นพระเอกเพราะว่าผมเป็นพระคนเดียว <laughs> เอกะเป็นว่าหนึ่งอยู่แล้วภาษาบาลีนะครับก็ไม่เชิงนะครับผมว่าด้วยอายุเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวดำเนินเรื่องแต่ว่าพระเอกก็ได้แต่ว่าผมมองเหมือนพี่หม่ำดีกว่าแล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้เป็นพระเอกนางเอกเราก็เหมือนตัว
ตัวเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องตัวนำอะไรเงี้ยครับแต่มันไม่ต้องถึงพระเอกเพราะว่า
ได้ leader actor
ผมไม่สามารถจะหาแม่ชีมาเป็นนางเอกได้นะครับเฮ้ยเคยบวชชีในเราอะบวชชีนะผมรู้สึกตอนแรกแขนซ้ายผมนุ่มมากผมก็งงๆอยู่ครับผมไม่อยากเอาแขนออก ก็ เป็นเรื่องที่ผมว่าตื่นเต้นแล้วท้าทาย
ตื่นเต้นเพราะแขนนุ่มเนี่ยเหรอฮะ
<laughs> ก็ผมอยากให้ทุกคนสนุกผมว่าหนังไทยที่ประสบความสำเร็จก็คือหนังหนึ่งหนังผีสองหนังตลกเพราะว่าในเรื่องนี้เราจะมีทั้งตลกผีแต่เราถ่ายกลางวันนะสิ
ผีอาจจะมากลางวัน
ทำได้ไหมทำภาพเป็นค่ำๆได้ไหมมันต้องมี แอคชั่นนะฮะแอคชั่นมีดราม่ามีอะไรต่างๆให้ปนอยู่ในนี้แล้วก็มีผมว่ากำลังใจแล้วก็ข้อคิดเพราะว่าหลวงพ่อดีเนาะแต่ท่านมองแง่บวกหมดคนไปรับท่านช้าอย่างเงี้ยท่านก็ดีเนาะรถเสียท่านเขียนรถก็ดีเนาะกลับมากุฏิของหายหมดมีคนขโมยก็ดีเนาะ ผมว่าใกล้เคียงกับชีวิตผมเหมือนกันว่าอุ้ยมีข่าวน้องชุดเขียวนั่งตักอู้ดีเนาะ <laughs> ไม่ได้มีคนไม่ได้ทำอะไรเลยคนสะกิดให้นั่ง1,100,000 วิววันเดียวคนที่ไม่เอาเรื่องนั้นเอาแบบเนียนๆพี่เหลือเฟือ 2.2 แสน 7 วัน
คนนี้เปล่าคนนี้เลย
อันนั้นพี่อีทครับ
ต้นเหตุ อ๋อ
อันนี้มีโยนกบครับเกือบดราม่า ครับผมไม่ได้นะครับผมว่าอยากจะสร้างความสุขให้คนแล้วมันต้องสถิติโลกด้วยผมว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายทุกคนเลยเนี่ยเห็นว่ามีฝีมือใช่ไหมอยู่ในวงการมานานใช่ไหมนี่ก็กี่ปีในวงการ
เกือบ20 ปี
เกือบ20 ปี